เอส ทู เอช Store เสื้อยืดลิเวอร์พูลสุดเท่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลมีมากมายหลายแบบและสไตล์ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ก็เท่ เริ่มต้นเพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น สาวกหงส์แดงไม่ควรพลาด สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิปเลยค่ะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จุดแข็งจุดอ่อนเจาะสามข้อที่ต้องรู้มาร์เซโล ปิตาลูก้ามือกาวคนใหม่ของลิเวอร์พูล ในด่านหน้าใหม่ของหงส์แดง เมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลประกาศว่าพวกเขาบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมาร์เซโล ปิตาลูก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งมาร่วมทัพได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่จริงหงส์แดงกับปิตาลูก้าก็มีข่าวกันครั้งแรกในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ การสุดท้ายทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แน่นอนนะครับด้วยความที่เขาเพิ่งมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีทำให้ปิตาลูก้า คงไม่ได้มาเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของลิเวอร์พูลในทันทีที่จริงแค่เป็นมือสองก็อาจจะเร็วไปด้วยซ้ำซึ่งด้วยความที่เขายังไม่ใช่คนโด่งดังอะไรมากนักทำให้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเขาเท่าไหร่และวันนี้นะฮะเราจะขอนำสามเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้รักษาประตูคนนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หนึ่ง มีสัญชาติอื่น ปกติแล้วนักเตะที่ไม่ได้ถือสัญชาติของประเทศในทวีปยุโรปนั้นจะต้องเจอปัญหาในการเล่นให้กับทีมในทวีปยุโรปนะครับนั่นก็คือเรื่องใบอนุญาตการทำงานโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษก็ถือว่าเข้มงวดมากๆซึ่งนั่นทำให้บรรดานักเตะเยาวชนนอกทวีปยุโรปไม่ค่อยได้เล่นในอังกฤษบ้างเท่าไหร่นักหรือถ้าจะให้แข้งเหล่านั้นได้รับอนุญาตการทำงานก็อาจจะต้องหาช่องโหว่ทางกฎหมายกันสักหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามกรณีของปีตาลูก้ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยเนื่องจากเขามีเชื้อสายเยอรมันอยู่ในตัวด้วยฉะนั้นก็หมายความว่าในอนาคตเขามีสิทธิ์เลือกที่จะเล่นกับทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะผ่านการเล่นกับทีมชาติบราซิลรุ่นเยาวชนมาแล้วก็ตามโดยที่จริงอลิสันเบเกอร์ในด้านรุ่นพี่ของเขาในทัพหงส์แดงก็มีเชื้อสายเยอรมันอยู่ในตัวเช่นเดียวกันนะครับ สอง จุดแข็งและจุดอ่อน แม้ว่าปีตาลูก้าจะยังไม่ได้ลงเล่นในกับทีมชุดใหญ่ของฟูมิเนเซ่แม้แต่นัดเดียวรวมไปถึงเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของทีมชาติบราซิลชุดแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แต่เขาก็เคยโชว์ลีลาให้เห็นอยู่บ้างตอนเล่นให้กับฟูมิเนเซ่ในศึกโกปาเซาเปาโลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ทั้งนี้นะฮะในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวปิตาลูก้าช่วยใช้เท้าผ่านบอลขึ้นเกมให้กับทีมได้ดีในระดับหนึ่ง และยังเล่นได้นิ่งพอตัวด้วย อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ยังมีจุดอ่อนในด้านการสั่งการภายในกรอบเขตโทษเวลาที่ต้องรับมือกับลูกกลางอากาศเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหากเขาอยากขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมเขาก็ต้องแก้ไขในจุดนี้ให้ได้ สาม สีกับพี่น้องเบเกอร์ หลายคนอาจจะได้เห็นภาพที่ปีตาลูก้าถ่ายรูปคู่กับอาริซงและมูริเอลพี่ชายของนายด่านลิเวอร์พูลกันแล้วนะครับ รวมถึงอาจจะรู้กันแล้วนะครับว่าตอนที่อยู่กับฟูมิเนเซ่นั้นปีตาลูก้าก็เป็นนายทวารมือสี่ของทีมโดยที่มือหนึ่งของทีมก็คือมูริเอลที่จริงความสัมพันธ์ระหว่างปีตาลูก้ากับพี่น้องในด่านเบเกอร์มันมากกว่านั้นนะครับ สมัยที่ยังอยู่กับฟูมิเนเซ่เขาก็ได้รับการสั่งสอนในเรื่องต่างๆจากมูริเอลเป็นอย่างดีและเขาก็ยังได้ร่วมซ้อมกับมูริเอลอยู่บ่อยครั้งอีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้ปีนี้ปีตาลูก้าได้มีโอกาสร่วมซ้อมกับอาริซงเบเกอร์ในตอนที่มือกาวลิเวอร์พูลกลับมายังบ้านเกิดอีกด้วยนะครับและนั่นก็นำพาไปสู่ภาพที่ทั้งสามคนถ่ายภาพร่วมกันเองที่นั่นนะครับตอนนี้อาริซงเบเกอร์ก็ช่วยประเมินพัฒนาการของปีตาลูก้าอย่างต่อเนื่องและเขาติดต่อกันในด่านอนาคตไกลอยู่เรื่อยๆนับตั้งแต่ที่ได้ร่วมซ้อมด้วยกัน แถมตอนที่จอห์นอัชเบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับถามอาริซงเบเกอร์ว่าคิดยังไงกับปีตาลูก้านั้นในด่านวัยยี่สิบแปดปีก็ตอบไปในทิศทางที่ชื่นชมปีตาลูก้าอีกด้วยทำให้อาริซงเบเกอร์น่าจะช่วยเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้กับปีตาลูก้าในการใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษได้ดีเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็ไปดูหน่วยก้านเลยนะครับสูงยาวเข่าดีเลยนะฮะ มีแต่คิดถึงฟานไดค์อดครวญอยากให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามได้เร็วๆเวอร์กิล ฟานไดค์นะฮะกองหลังตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลเขายอมรับว่าคิดถึงแฟนบอลที่เข้ามาชมในเกมในสนามจนใจแทบขาดเพราะพวกเขาคือส่วนสำคัญที่ทำให้ไฟลุกโชนได้ตลอดเวลาที่ลงสนามนั่นเองครับ ที่อื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมแล้วและแฟนๆลิเวอร์พูลคือส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดอย่างแท้จริงโดยเฉพาะยามที่นักเตะกำลังสู้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากระหว่างการแข่งขัน เวอร์กิล ฟานไดค์กล่าวกับรายการ พอชแคส เมื่อทีมยิงได้พวกเขาส่งเสียงเชียร์กึกก้องข่มขวัญคู่แข่งจนเสียอาการและถ้าเราเป็นฝ่ายเสียประตูแฟนๆก็จะร้องเพลงปรบมือกำลังใจกลับมาฮึกเหิมเพื่อสู้ได้อีกครั้งฉะนั้นแล้วในวันที่ไม่มีใครมาชมเกมอยู่บนอัฒจันทร์จึงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทุกๆคนแต่ก็หวังว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นจนแฟนๆได้กลับมายืนเคียงข้างเราเหมือนเมื่อก่อน เพราะนอกจากเกมในแอนฟิลด์แล้วเวลาเป็นฝ่ายบุกเยือนมีพวกเขาตามเชียร์ผมจะยิ่งฮึดสู้ยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ อย่างเนื้อหอมบอรินี่มีลุ้น comeback ค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกฟาบิโอบอรินี่นะครับอดีตหัวหอกของลิเวอร์พูลชาวอิตาเลียนมีลุ้นได้กลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกครั้งนะครับหลังจากที่รับความสนใจจากสโมสรแอสตันวิลล่าและคริสตัลพาเลซ กัตโชเนเมกโตนะฮะรายงานมาว่าบอรินี่ในเวลานี้เป็นนักเตะไร้สังกัด ถูกคาดหมายกันว่าจะได้เซ็นสัญญากลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลในวัย ยี่สิบเก้า ปีหมดสัญญากับ อาร์ เอส เวโรนานะครับในสโมสรอิตาลีเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้ในตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่ไร้ต้นสังกัดที่สามารถย้ายไปร่วมทีมใดก็ได้อย่างอิสระสำหรับฟาบิโอ บอรินีนะครับเคยค้าแข้งในอังกฤษกับเชลซี สวอนซี ลิเวอร์พูล และซันเดอร์แลนด์โดยกับลิเวอร์พูลลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบแปด นัดทำได้ สาม ประตูในระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า นะฮะ ย้อนดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว สิ่งแรกที่ผมจะทำในการคุมสโมสรแห่งนี้ คือการเปลี่ยนแฟนบอลที่ไร้ความมั่นใจในทีม กลับมาเป็นผู้ที่เชื่อและศรัทธาต่อทีมอีกครั้ง มันไม่สำคัญว่าตอนที่คุณเข้ามาจะเป็นอย่างไร แต่คนที่จะจดจำในวันที่คุณจากลาไป โปรดให้เวลาเราเพื่อทำงาน ทั้งผมและ แอล เอฟ ซี และนี่เป็นลีกที่ยากสุดๆ ผมไม่ได้บอกว่าเราสามารถทนได้นานถึง ยี่สิบ ปี หากเรานั่งอยู่ตรงนี้ สี่ ปี ผมคิดว่าเราจะต้องมีแชมป์สักหนึ่งรายการ ผมค่อนข้างมั่นใจ หากไม่ใช่สถานีต่อไปของผม ผมคงอยู่สวิตเซอร์แลนด์ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย ห้า ปีแล้วนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมของพวกเรานะครับ ขอบคุณบอสที่เลือกลิเวอร์พูลนะฮะ นี่คือคำพูดคำแรกนะฮะที่ย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลเขาก็ทำได้สำเร็จจนได้นะฮะ โอ้โห พูดแล้วก็ขนลุกจริงๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without.